สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตช่วงระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงสิบหกสิงหาคมชาวราศีเมษนะคะด้วยการดูสถานการณ์ทั่วไปการงานการเงินรวมถึงความรักนะคะในช่วงระหว่างนี้ก่อนที่จะไปรับชมนะคะการพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะจะเป็นเรื่องของเกณฑ์โดยทั่วไปนะคะจะไม่ได้เจาะจงหรือมุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมหากพลังงานลบพลังงานไม่ดีสามารถข้ามผ่านหรือทิ้งไปได้เลยค่ะให้เลือกรับเฉพาะพลังงานดีๆเท่านั้นและหัวใจสำคัญเลยค่ะชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงมีความโชคดีอยู่ภายใต้จิตวิญญาณของเราและจิตวิญญาณตรงนี้เนี่ยแหละคือหมอดูประจำตนของทุกท่านมันพัฒนาจิตวิญญาณให้สงบนิ่งอุเบกขาว่างไว้ค่ะเพราะความนิ่งความสงบเนี่ยแหละคือกำลังบุญบารมีที่จะติดตัวไปทุกภพทุกชาติและก็จะนำพาให้ชีวิตมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะเรามาเริ่มดูสถานการณ์ทั่วไปค่ะนะคะงานเงินความรักชาวราศีเมษนะคะโดยจะมุ่งเน้นดูไพ่เจ็ดใบเป็นหลักนะคะเนื่องจากเป็นการพยากรณ์ระยะสั้นๆนะคะเพียงแค่สิบหกวันนะคะพลังงานไม่ดีเพื่อนๆข้ามผ่านไปได้เลยค่ะให้เลือกรับเฉพาะพลังงานดีๆเท่านั้นนะคะไพ่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่ใบที่สองค่ะไพ่ใบที่สามค่ะไพ่ใบที่สี่ค่ะไพ่ใบที่ห้าค่ะไพ่ใบที่หกค่ะไพ่สรุปปิดท้ายค่ะนะคะนี่คือไพ่เจ็ดใบนะคะชาวราศีเมษนะคะมาดูไพ่ใบที่หนึ่งเลยค่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่นะคะเหรียญนะคะเป็นไพ่เหรียญ The King นะคะ The King นะคะไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ด้านดีนะคะความอุดมสมบูรณ์การเงินนะคะอ่าไม่ขาดมือและอยู่ในตำแหน่งด้านจิตวิญญาณความคิดความรู้สึกนะคะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีเมษมักจะคิดเรื่องการเงินวนเวียนหาวิธีให้ได้เงินมาเยอะๆนะคะกำลังวางแผนเรียนรู้พัฒนาตนเองหรือหาหรือหาช่องทางใหม่ๆเพื่อให้ได้รายได้มากขึ้นฉะนั้นช่วงนี้ค่ะเป็นไพ่พระราชานะคะนั่นหมายความว่าสติปัญญาชาวราศีเมษช่วงนี้ค่อนข้างดีมากเลยค่ะนะคะสนใจการเรียนรู้สนใจหาข้อมูลใหม่ๆนะคะฉะนั้นช่วงเดือนนี้ค่ะความคิดความรู้สึกของคุณนะคะจะเป็นช่วงของการนะคะหาข้อมูลศึกษา ความรู้ใหม่ๆนะคะ เพื่อให้ได้เงินมาเยอะๆ พัฒนาตนเองนั่นเอง และไพ่ใบนี้บ่งบอกเรื่องข่าวดีด้านการเงินด้วยค่ะ เพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสะดวกนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ สติปัญญาดี มีความเฉลียวฉลาด เงินนะคะ เงินถัง อ่า เงิน เงินกำลังจะเข้ามาหาชาวราศีเมษค่ะ พูดง่ายๆ คือเดือนนี้การเงินไม่ขาดมือนะคะ อ่า ฉะนั้นจะมีเงินเข้ามาจากคนอุปถัมภ์คนค้ำชุนค่ะ เพราะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงนะ มีบุคคลอุปถัมภ์ค้ำชุนด้วย ฉะนั้นการเงินจะเข้ามานะคะ ในเดือนนี้ค่ะ มาดูเดือนต่อมานะคะ ตำแหน่งต่อมาเป็นตำแหน่ง การเงินพอดีเลย ตำแหน่งนี้ค่ะ สิ่งที่คุณทำไว้ลงแรงในเดือนที่ผ่านมาไม่สูญเปล่า ฉะนั้นขยันอดทนสู้แล้วคุณจะชนะการเงินเดือนนี้รอคุณอยู่อยู่นะคะ รอคุณอยู่แล้วค่ะ อยู่ที่ตัวคุณจะคว้าโอกาสนั้นไหม ฉะนั้นพัฒนาตนเองลุยๆเต็มที่ เพราะคุณจะทำนะคะ ทำชัยชนะได้ ได้รับกำไรผลตอบแทน ถ้าเป็นนักธุรกิจนักลงทุนก็ทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำในเดือนนี้ชัยชนะรอคุณอยู่นะคะ ฉะนั้นควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ให้ดีค่ะ เพราะตำแหน่งการเงินคืออะไร มีวินัยในการใช้จ่าย ใช้จ่ายตามระบบระเบียบ แล้วชัยชนะจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณลงแรงไว้ในช่วงที่ผ่านมาขยันอดทน เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสำเร็จหรือชัยชนะของคุณค่ะ ฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากสิ่งที่คุณลงแรงด้วยความรู้ความสามารถในช่วงที่ผ่านมา ฉะนั้นเดือนนี้รายได้จะเข้ามาจากความสามารถในเดือนก่อนๆของคุณหรือการลงมือของคุณในเดือนที่ผ่านมาค่ะ ฉะนั้นเดือนนี้การเงินมีเกณฑ์รับเงินนะคะ ก้อนนะคะ จากความสามารถของคุณล้วนๆเลยค่ะมาดูต่อมามิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางพบปะผู้คนใหม่ๆแล้วให้โชคให้ลาภหรือรวมถึงโอกาสใหม่ๆจากมิตรเพื่อนฝูงสังคมค่ะ ฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรนัดเจรจากับใครยังไงก็แล้วแต่รอบคอบมีวินัยแล้วการเจรจาของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วมีเกณฑ์นะที่คุณจะเห็นโอกาสเห็นช่องทางใหม่ๆหรือนะผู้คนหรือมิตรนะคะจะให้โชคให้ลาภกับคุณค่ะนะคะอ่าคุณไปนัดเจรจานัดทำนิติกรรมอะไรช่วงนี้ก็ประสบความสำเร็จค่ะ ฉะนั้นตรวจทานดีๆอย่าเร่งรีบอย่าใจร้อนค่ะ เพราะชาวราศีเมษเนี่ยนะคะข้อที่ต้องระวังอย่างเดียวคือการใจร้อนมุทะลุดุดันหรืออารมณ์คุณเนี่ยแหละที่อาจจะโกรธง่ายหายเร็ว แต่ช่วงที่คุณโกรธเนี่ยแหละมันก็เกิดอารมณ์ที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้ ฉะนั้นมันฝึกสติมันฝึกสมาธิความสงบของจิตเนี่ยแหละจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เกิดราศีเมษเหมือนกันค่ะ ทำไมมนุษย์ถึงแตกต่างกันอยู่ภายใต้ บุญบารมีก็คือตัวจิตที่สงบไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าวันนี้ค่ะชีวิตคุณเนี่ยมีแต่ปัญหา เจอแต่วิกฤต มาควบคุมอารมณ์ตัวเองก่อนค่ะ ควบคุมอารมณ์พัฒนาจิตวิญญาณคุณให้สงบให้ได้ค่ะ คุณลองไปสังเกตมนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่ยิ่งมีปัญหาเยอะ มีความยุ่งยากลำบากมาก นะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้หมดเลยค่ะ ดูจาก นะคะ การพูดการจาหรือการทะเลาะบอกเบาะแว้งกันก็ได้ค่ะ มาจากอารมณ์ค่ะ ฉะนั้นค่ะนะคะ ชีวิตทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้หากคุณคอนโทรลอารมณ์และความคิดคุณได้ค่ะ นี่คือนะคะ ตำแหน่งมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคม เพราะพร้อมให้โอกาสพร้อมให้เงินให้โชคให้ลาภคุณ อยู่ที่คุณควบคุมอารมณ์คุณได้ไหม เขาเรียกว่ารู้จักฉลาดทางอารมณ์และคุณจะชนะนะคะ ศัตรูชนะชนะคู่แข่งนะคะ จากศัตรูจะกลายเป็นมิตรเพราะคุณฉลาดทางอารมณ์ค่ะ ฉะนั้นนะคะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้เป็นค่ะ ก็ต้องหมั่นฝึกสติฝึกสมาธินั่นเองนะคะ มาดูตำแหน่งครอบครัวบ้าง บุพการีนะคะ ญาติพี่น้องช่วงนี้เป็นยังไง เกื้อหนุนช่วยเหลือค่ะ รักใคร่ปลองดองกันดีค่ะ จะคอยอุปถัมภ์ค้ำชุนคุณ ฉะนั้นจะนะคะ คุณมีปัญหาเรื่องการงานเรื่องการเงินเข้าหาญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ปรึกษาหารือท่านค่ะ เขาก็จะให้คำแนะนำนะคะ รวมถึงอาจจะช่วยเหลือเรื่องการเงินกับคุณด้วย เช่นเดียวกัน ฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือจากญาติพี่น้องหรือมีลู่ทางใหม่ๆจากญาติพี่น้องในการทำให้งานคุณประสบความสำเร็จหรือการเงินนะคะ ดีขึ้นค่ะ มาดูในส่วนของตำแหน่งความรักบ้าง ส่วนใครโสดอยู่ช่วงนี้ค่ะ อย่าเพิ่งจริงจังอะไรกับใครมาก รักษาหัวใจดามหัวใจตัวเองไปก่อนค่ะ สำหรับคนที่โสด เพราะคนที่เข้ามาเขาอาจจะยังไม่โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังไม่เคลียร์ตัวเอง ฉะนั้นค่อยๆศึกษาดูกันไปก่อนค่ะ สำหรับคนโสดกำลังคุยกันอยู่หรือโสดดีอยู่แล้วนะคะ มุ่งไปที่งานเลยค่ะ เงินเลยค่ะ นะ แต่ถ้ากำลังคุยก็ไม่เป็นไรค่ะ คุยพัฒนากันไปเรื่อย อย่าเร่งรีบ อย่าเพิ่งเอาหัวใจคุณให้กับเขาคนนั้นค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ส่วนใครที่มีความรักแต่งแต่งงานกันไปแล้วหรือกำลังคบเป็นแฟนกันก็ให้ใจเย็นๆ อย่าใจร้อน และให้เชื่อมั่นในความรักคิดบวกไว้และก็ระวังนะคะ ระวังการเข้าใจกันผิดนะคะ และก็เจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ค่ะนะคะ ให้ใจเย็นๆ อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหากันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลาย เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงภาระหรือปัญหาที่จะเข้ามานะคะ แบกรับนะคะ หรือต้องเผชิญนะคะ แบกรับกับปัญหานั้นให้ใจเย็นๆ บางสถานการณ์เราแก้ไม่ได้ เราก็จำเป็นต้องนิ่งสงบไปก่อนรอเวลา หรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จะให้คำแนะนำแล้วคุณก็จะแก้ปัญหาชีวิตหรือความสัมพันธ์นั้นได้นะคะอ่ะนะคะฉะนั้นสรุปในเดือนนี้ใครที่มีคู่ความรักแล้วนะคะค่อยๆแก้ปัญหาใจเย็นๆอย่าใจร้อนค่ะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวภาระค่าใช้จ่ายหรือการเงินหรือปัญหาอื่นๆใจเย็นๆตั้งสติไว้หมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธิชวนคู่ครองคุณไปทำบุญร่วมกันค่ะนะคะจิตใจดีจิตใจเบิกบานจิตใจสงบก็จะเห็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์สถานการณ์มันจะเปลี่ยนตามกระแสจิตที่สงบเองค่ะนะคะสังเกตแฟนร้อนมาเราเย็นจากร้อนมันก็จะเริ่มคลี่คลายสถานการณ์นั้นก็จะดีขึ้นเองค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของคู่ครองมาดูตำแหน่งของการงานช่วงนี้โดดเด่นเรื่องการงานโฟกัสไปที่งานเลยค่ะเพราะคุณจะมีรายได้มาจากงานผู้หลักผู้ใหญ่รักช่วงนี้เป็นช่วงบุกเบิกพัฒนาตนเองเรียนรู้เพราะเป็นไพ่แห่งความก้าวหน้าไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งการพัฒนาตนเองนะคะอ่ะฉะนั้นเป็นลูกจ้างข้าราชการช่วงนี้เรียนรู้พัฒนาตนเองให้สุดความสามารถเพราะผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นผลงานคุณแล้วเงินรายได้จะเข้ามาตำแหน่งก็จะมาตามส่วนนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายหรืออาชีพใดๆก็แล้วแต่คุณโฟกัสงานเต็มที่เลยค่ะลุยขยันอดทนแต่เราต้องขยันแบบมีสติมีปัญญาด้วยคือขยันแบบนะคะไม่ใช่ทำไปแบบรายได้เท่าเดิมเราก็ต้องหาข้อมูลศึกษาพัฒนาตนเองไปด้วยค่ะเรียนรู้หาช่องทางใหม่ๆเพื่อให้งานดีขึ้นรายได้ดีขึ้นค่ะนะคะ ยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลออนไลน์นำเครื่องมือเทคโนโลยีกระแสใหม่ๆเอามาประกอบในการช่วยทำงานค่ะรายได้คุณก็จะมากขึ้น อาชีพอิสระนะคะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอาชีพอิสระจะประสบความสำเร็จนักลงทุนทำกำไรเป็นกอบเป็นกำฉะนั้นให้มีระบบระเบียบในการทำงานของคุณค่ะแล้วคุณจะมีรายได้เข้ามาจากงานค้าขายก็จะทำกำไรได้ขายดิบขายดีช่วงนี้ฉะนั้นวางแผนดีๆนะคะคิดบวกนะคะหาสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะพัฒนาตัวเองหาข้อมูลใหม่ๆวันนี้สินค้านี้หรือสิ่งที่ทำอยู่รายได้เท่าเดิมลองหาช่องทางใหม่ๆเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการพัฒนาตนเองนะคะเป็นไพ่แห่งความก้าวหน้านั่นเองนะคะความก้าวหน้าจะเกิดขึ้นก็คือเราต้องมีความรู้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับเราฉะนั้นการงานโดดเด่นเตรียมรับข่าวดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานรับเงินก้อนเกิดขึ้นค่ะสรุปเดือนนี้เตรียมเฮตั้งแต่หนึ่งสิบหกชัยชนะจะเกิดขึ้นกับคุณเตรียมเฉลิมฉลองเงินมีให้คุณได้ใช้รายได้มีเข้ามา งานก็ประสบความสำเร็จค่ะ ฉะนั้นเดือนนี้ฉลุยค่ะ สำหรับเดือนนี้ชาวราศีเมษเตรียมรับได้เลยค่ะ ดวงการงานดีเงินดี ความรักประคับประคองไปก่อนค่ะ คิดบวกนะคะ และเชื่อมั่นในความรักชวนกันไปทำบุญด้วยกันนะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ทุกสถานการณ์ ฉลาดทางอารมณ์คุณจะชนะทุกสถานการณ์ค่ะ มันฝึกสติมันฝึกสมาธิไว้ค่ะ จิตที่ยิ่งสับสนคิดตลอดเวลาวุ่นวายตลอดเวลาเรายิ่งตัดสินใจผิดพลาด ยิ่งทำให้เรามีปัญหามากขึ้น ฉะนั้นต้องหมั่นฝึกจิตให้สงบนิ่ง เพราะความสงบนิ่งนี่แหละคุณถึงจะเห็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์หรือแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆได้ค่ะ เพราะความสงบมันจะเกิดปัญญาญาณข้างในค่ะ สอนกันทุกศาสนาค่ะ นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ออกมาสอนในเรื่องของวิทยาศาสตร์ค่ะ จิตใต้สำนึกเนี่ยมีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของเราค่ะ ฉะนั้นปิดท้ายด้านจิตวิญญาณค่ะ ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงได้อยู่ภายใต้จิตวิญญาณค่ะ เพราะจิตวิญญาณทำหน้าที่ควบคุม นะคะชีวิตเราค่ะ เพราะเก็บบันทึกข้อมูลของเราค่ะ แล้วก็สร้างผลลัพธ์ค่ะ ดูแลร่างกายด้วยนี่คือวิทยาศาสตร์นะคะ ชาวพุทธเราเรียกว่าจิตนั่นแหละคือตัวเดียวกันนะ ชาวพุทธเราจะเรียกสั้นๆว่าจิตค่ะนะในศาสตร์ตะวันตกหรือนักวิทยาศาสตร์เขาที่เขาจะเรียกว่าจิตใต้สำนึกค่ะ ฉะนั้นจิตใต้สำนึกนะคะ มันจะทำงานเมื่อคุณทำอะไรมันซ้ำๆค่ะ และความสงบของจิตคุณค่ะ นะคะเราอยากเปลี่ยนแปลงเราก็โปรแกรมข้อมูลใหม่ๆ พูดซ้ำๆทำซ้ำๆเราก็จะเกิดอุปนิสัยใหม่ ก็ลองสังเกตตั้งแต่เล็กจนโตเราทำอะไรซ้ำๆมันก็เกิดทำงานแบบออโต้จนเคยชิน ฉะนั้นหากเราเปลี่ยนแปลงนะคะอุปนิสัยเราใหม่นั่นหมายความว่าเราต้องใส่ข้อมูลใหม่ๆให้กับจิตใต้สำนึกเราค่ะ มันพัฒนาจิตวิญญาณมันฝึกสติฝึกสมาธิค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆและก็ขอให้ชาวราศีเมษในเดือนสิงหารับเงินก้อนกันทุกคนมีแต่โชคดีค่ะมันฝึกสติสมาธิแล้วมีดวงตาเห็นธรรมบุญบารมีอยู่ภายใต้จิตที่สงบค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ